สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนก็อยู่กับช่อง Field Happy Channel นะคะ วันนี้เนี่ยเรามาในหน้าสดเลยนะคะทุกคนก็คือวันนี้นะคะน้องฟิลเนี่ยจะมาแต่งหน้าลุคที่น้องฟิลแต่งไปเที่ยวประจำนะคะ ก็คือตาม IG ตาม TikTok มีคนอยากให้น้องฟิลแบบแต่งหน้าให้ดูมากนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนนะคะ ทุกคนนี้ก็จะเป็นลุคนี้เกาหลีเกาใจมากนะคะ ก็คือจะเป็นแบบว่าหน้าอมชมพูอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะแต่งเสร็จแล้วเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าน้องฟิวอะเพิ่งแต่งไปแล้วแบบแต่งแบบมั่วๆด้วยนะวันนั้นนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าวันนี้แต่งแล้วจะเหมือนหรือเปล่าก็ต้องมาดูนะคะ อันนี้คือหน้าสดนะคะทุกคนนี่หน้าสดน้องฟิวอุ้ยหน้าสดแล้วก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคนะคะงั้นเดี๋ยวอย่างแรกนะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาลง skincare ก่อนเดี๋ยวเราลงไปเซรั่มก่อน อันนี้เป็นอันนี้นะคะ ทุกคนไฮยา watermelon อย่าบอกพิกัดด้วยแล้วกันมีคนถามมาเยอะมาก อันนี้คือเพิ่งไปหลอยมาใหม่นะคะ ในเซเว่นนะทุกคนน้องใช้ดีนะ ขึ้นหน้าแห้งมากเลยอะเพราะว่าน้องฟิวอาบน้ำเสร็จน้องฟิวไปเป่าผมก่อนนะคะ แล้วค่อยมาถ่ายให้ดูตั้งแต่ลงเซรั่มเลย หน้ามันก็จะแห้งนิดนึง เพราะฉะนั้นขอทาเยอะหน่อย อันนี้ก่อนที่น้องฟิวจะแต่งหน้าน้องฟิวจะลงแค่เซรั่มอันนี้อย่างเดียวนะคะ น้องฟิวจะไม่ลงกันแดดนะ เพราะว่าน้องฟิวอะ มีกันแดดแต่ว่าไม่ชอบใช้กันแดดนะคะ แบบไม่ชอบใช้เพราะมันเหนอะทุกคนไม่ว่าจะใช้อันไหนมันก็เหนอะน้องฟิวก็เลยไม่ใช้นะคะทุกคนโอเค ตอนนี้เซรั่มซึมแล้วนะคะอะแล้วก็เหยียบกล้องมาฝั่งนี้ จิ้งนิงวันนี้ก็คือจะมีแสงสีเหลือง นี่มันก็จะแบบหน้าออร่ามากนะคะทุกคน ต่อไปนะคะหลังจากที่เราลงเซรั่มเสร็จเนี่ยเดี๋ยวน้องฟิวจะลง primer นะคะ ทุกคนอาจจะงงว่าprimer คืออะไร primer ก็เหมือนเป็นแบบว่าเป็นครีมนี่แหละแต่ทำให้หน้าเราดูเนียนนะคะ ทุกคนเหมือนแบบว่าเบลอร์รูขุมขนอะไรประมาณนั้นนี่นะคะน้องฟิวจะใช้ primer ของ Intuit อันนี้ใช้ดีมากน้องฟิวเห็นใน TikTok แบบ เห็นจนโอ้ยซื้อมาก็ได้อะไรเงี้ย อันนี้จริงๆเขาให้ลงน้อยๆแต่น้องฟิวลงเยอะๆอะชอบลงเยอะๆเพราะว่าหน้าใหญ่ เฉลยแล้วเหรอ โอเค ลง primer เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถูไปเลย อันนี้น้องฟิลนั่งมองกระจกอยู่นะ กระจกอยู่ข้างหน้าเลย ทุบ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  นี่ดูดิหน้ามันก็จะเนียนแต่หน้าน้องฟิลเนียนอยู่แล้วอะ นั่นแหละ ก็ลองไปหาใช้กันดูนะคะทุกคน หลังจากที่เราลง primer เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาลงผิวหน้าเลย ผิวหน้านะคะ น้องฟิลใช้เป็นอันนี้นะ อันนี้บอกเลยนะ แต่งวันนี้คือสามารถหาซื้อที่เซเว่นเลยอ่ะอันนี้นะคะจะเป็นลาชินะคะทุกคนอันนี้ไปซื้อมาในเซเว่นนะคะ99 บาท จริงๆมันมีสูตรแบบของเซเว่นแล้วก็สูตรที่อื่น แต่อันนี้น้องฟิลใช้เป็นของเซเว่นนะคะรู้สึกว่ามันไม่เหนอะน้องฟิลชอบแบบอะไรที่มันไม่ค่อยเหนอะทุกคน หมุนหมุนหน่อยไม่รู้หมุนทำไม อยากหมุนพอเป็นพิธีแล้วก็ป้ายลงไปเลยทุกคนฟึบ บอกเลยนะว่าลุควันนี้มันจะแบบผิวเล่นแสงมาก แสงเหลืองๆแบบนี้คือใช่เลย แล้วก็เดี๋ยวรอนิดนึงเกลี่ยเกลี่ยจุ๊บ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 อันนี้น้องฟิวจะใช้มือเกลี่ยเลยนะคะทุกคน แต่อย่างอื่นอ่ะค่อยใช้พับแต่อันเนี้ยน้องฟิวใช้มือเลย เพราะมันเกลี่ยง่าย วันนี้ no spon นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าสปอนอยากเข้าก็เข้าได้นะคะ นี่อย่าลองปิดไฟให้ดู ปิดไฟมันก็จะมืดนิดนึงนะคะทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ เนี่ย อะไรแบบนี้นะคะ แต่น้องฟิวขอเปิดไฟแล้วกันนะคะทุกคนเพื่อความสวย นี่เห็นไหมหน้ามันจะออร่า โอเค อันนี้จะเป็นผิวหน้านะคะทุกคนผิวหน้าประมาณนี้นะ พอลงราชีเสร็จปุ๊บต่อมา เราจะลง cushion นะคะ cushion น้องฟิวหายแป๊บนึงนะคะทุกคนขอไปหา cushion ก่อน cushion หาย ต่อมานะคะ เราเนี่ยก็จะใช้ cushion นะคะนี้ใช้ของอะไรก็ได้เลยนะ แต่ของน้องฟิวใช้เป็น Dior นะคะทุกคน โอเค แล้วก็จะจุ่มปื๊บเข้าไปเลย ตบไปเลยตบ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 นี่ เห็นไหมหน้าก็จะดูแบบดูวาวกว่าฝั่งเนี้ยทุกคน เพราะฝั่งนี้ยังไม่ได้ทาแต่พอทาปุ๊บฝั่งเนี้ย มันจะดูวาวเลยนะอันนี้มันจะทำให้แบบว่าหน้าเราดูฉ่ำนะคะทุกคน ก็คือลุควันนี้แบบ คอนซีลเลอร์แทบไม่ต้องใช้เลยนะคะ เพราะว่าเราเน้นงานผิวไง งานผิวสองชั้นไปเลย โอเค เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราลงงานผิวเสร็จปุ๊บ อ่ะ วางไว้ที่เดิม แล้วเรานะคะก็จะใช้ตัวลิปมันนะคะ อันนี้นะคะ ทุกคนที่มันฮิตใน TikTok ช่วงหนึ่งอะเนี่ย อันเนี้ยเห็นไหม อะไรอะแพนอีโนลิปอะไรสักอย่างนะคะทุกคน อันเนี้ยก็คือทาไว้เลยกันปากแห้งนะคะ เขาเนี่ยเขาจะเป็นสีชมพูชมพูทุกคน โอเค เสร็จปุ๊บนะคะ หลังจากที่เราได้แล้วน้องฟิวก็จะลงแป้งทับไปก่อนให้มันเซ็ตนิดนึงนะคะ แป้งใช้ของ 4U2 Skin นี่เป็นกระปุกอันนี้นะคะทุกคน น้องฟิวซื้อสูตรขาวมา แล้วก็โปะเข้าไปโปะ โปะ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 กั้นหายใจด้วยนะคะทุกคนจังหวะนี้ เพราะว่ามันฟุ้งมากโอเค แล้วก็ลงหน้าผากนิดนึง แล้วก็ลูดๆไปเลยนะ อันนี้แบบฉบับน้องฟิวนะคะทุกคน โอเค หลังจากที่เราลงแป้งเสร็จแล้วนะคะ ต่อมา เราจะเขียนคิ้วกัน จากที่ทุกคนรู้นะคะ ว่าคิ้วตรงนี้น้องฟิวไม่มีน้องฟิวก็จะไม่เขียนปล่อยไว้ตรงนั้นแหละ ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ใช้ของ 2P Original นะคะ Oh My Brow นะนี่อันนี้สี Brown Sugar นะคะ ทุกคน 03 จริงๆน้องฟิวใช้ 02 แต่ว่า 02 มันหมดก็เลยได้ 03 มา อันนี้เขียนตามแบบทรงคิ้วเลยนะคะ ทุกคนน้องฟิวจะเขียนแค่ตรงหางคิ้วอะเขียนแบบนิดนึง แล้วก็ค่อยเกลี่ยๆมาข้างหน้า เผื่อใครไม่รู้นะว่าน้องฟิวเขียนคิ้วไม่เป็น นี่ก็คือใครชอบคิ้วแบบไหนก็เขียนแบบนั้นแต่เขียนอ่อนๆนะ ปัดปัดไปนะคะทุกคน นี่ ก็เหมือนไม่ได้เขียนอยู่ดี ไม่ต่างกันเท่าไหร่เพราะเราเขียนอ่อนๆนะคะทุกคนก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครอยากให้ทรงมันสวยๆก็ไปกันคิ้วมาก่อนเพราะว่าเรานะคะจะ แบบจะเขียนบางๆเนาะโอเคนี่คือเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะต่อมาเราจะมาแต่งตากันค่ะทุกคน โอเคมา palette ตาวันนี้นะคะเราจะใช้อันนี้ทุกคนจะหยิบมาก่อนมันอยู่หลังกล้อง ปึ๊บ เราจะใช้2อันนะคะทุกคนมี Sivanna Color Chocolate Palette อันนี้นะคะกับ Peripera ที่มันเป็นหัวใจอันนี้นะคะทุกคนสีชมพูนะโทนชมพู โอเคมาเดี๋ยวหยิบแปรงก่อนแปรงชึบ มาเดี๋ยวอย่างแรกนะคะเราเนี่ยลงสีชมพูอ่อนก่อนนะคะทุกคนน้องฟิวขอใช้นิ้วนะนี่สีนี้ สีชมพูอ่อน นี่นะ ชื่อสีว่า Exclusive นะคะทุกคนข้างหลังมันมีเขียนอยู่ นั่นแหละแล้วก็โปะไปเลย โปะไปเลยโปะไปแบบทั่วทั่วตาเลยนะทุกคนทั่วแบบเนี้ย ทั้งหัวทั้งหางเนี่ยโปะไปเลยนะอย่างเงี้ยเลย ทั่วเปลือกตาเลยอะทุกคนนี่ คราวนี้มันสีอ่อนนะคะทุกคนปกติน้องฟิวตอนแต่งตาอะไรเงี้ยต้องลงสีอ่อนก่อน ถ้าลงเข้มไปเลยมันไม่ได้ วันนี้เราจะมา feel แบบว่าลุคลูกคนหนูอะไรเงี้ยชมพูชมพูแบลแบลโอเคอันนี้คือลงตาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอันนี้เป็นแปรงนะคะทุกคน ต่อมานะคะเลือกแปรงน้องฟิวใช้แปรงไหนนะใช้แปรงนี้ แปรงเดียวเอาอยู่แล้วได้เวลาผสมสีแล้วนะคะทุกคนน้องฟิวจะใช้สีชมพูนี้ ชมพูนี้นะชื่อสีว่า Rose Beat นะคะทุกคน สีนี้ ผสมกับสีส้มที่ชื่อว่า First Hug นะคะจึ๊บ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 แล้วก็ผสมกับสีน้ำตาลริมสุด นี่นะแล้วก็เคาะ โปะโปะแล้วก็ ทาหางตาก่อนนะคะทุกคนทาหางตาไปเลยใช้3สีนี้นะคะทุกคนผสมกันไปเรื่อยๆเลยแล้วก็เกลี่ยอย่างเงี้ย เอาแบบทาหางให้มันเข้มๆก่อนนะทุกคนแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไปหัวตา แล้วก็ตรงตาล่างด้วยนะคะทุกคนแบบอย่างเงี้ยพอมาดึงเดี๋ยวลองก่อนฟึบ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 เสร็จทำตรงนี้หางตาแล้วก็เกลี่ยไปข้างหน้าแล้วก็เกลี่ยลงมาข้างล่างเงี้ยนี่แล้วเราก็จะใช้หัวใจตรงกลางด้วยนะปึ๊บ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 ทาเพื่อเพิ่มแบบวิ้งวิ้งนะคะทุกคน เห็นไหมฝั่งนี้มันจะชมพูหางนะคะทุกคนแล้วข้างหน้ามันจะอ่อน โอเคตอนนี้เราได้แล้วนะคะแล้วก็อีกข้างหนึ่ง ทำตามอัธยาศัยเลยนะถ้ารู้สึกว่าตัวเองหน้าขาวอะแล้วก็ทาอ่อนๆแล้วถ้าตัวเองหน้าเข้มอะก็ทาให้มันแบบสีมันชัดๆหน่อย น้องฟิวขอส่องก่อนแป๊บนึงนะ โอเคตอนนี้คือตาเราเสร็จแล้วนะคะทุกคนมันจะเป็น feel แบบชมพูอะเห็นปะ ชมพูแบบชมพูจ๋าเลยนะทุกคนอันนี้คือตานะคะทาตาตรงเนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับตัวเปลือกตาเนาะต่อมาเราก็จะมาลง glitter กัน น้องฟิวใช้แปรงนี้โอเคแล้วก็ของที่เราจะมาทำเป็น dolly eye นะคะจะเป็นอันนี้นะ โอ้ไมบัตสี12อีแปรงขึ้นมาจ้วงจ้วงจ้วงแล้วเราก็ทาตรงเนี้ย เงียบเวลาทาก็ทำตาอย่างนี้นะคะทุกคนมันจะได้รู้ว่า dolly eye อะไรอยู่ตรงไหน โอเคหลังจากที่เรานะคะได้ dolly eye แล้วใช่ไหมน้องฟิวก็จะเอา glitter ตัวนี้แหละทาเปลือกตาด้วยตรงหัวตา มันก็จะได้ประมาณนี้ทุกคนเห็นไหม มันจะมีความแบบ glitter วิงวิงนิดนึง palette อันนี้เราเก็บไปเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราเก็บไปได้เลยเก็บไปฟึบแล้วเราจะมาใช้อีก palette หนึ่งนะคะเป็นช็อกโกแลตอันนี้นะคะทุกคน เราจะใช้ glitter น้องนะคะสีดอนอะไรสักอย่างเนี่ยสีเนี่ยสีริมสุดอะ มา เพิ่มความวิงให้กับตาเรา โอเคอันนี้ก็คือตาเราเสร็จแล้วนะคะทุกคนต่อมาเนี่ยน้องฟิวจะมาไล่ดั้งนะคะทุกคนก็คือจะมาทำดั้งนั่นเองนะก็ใช้ palette อันนี้แหละทุกคนผสมสีกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวน้องฟิวจะวาดโครงก่อนนะคะทุกคนได้แปรงหัวนี้เราจะใช้ผสมสีเอานะคะทุกคนใช้ศิลปะที่เราเรียนมา เป็น feel แบบให้มันเป็นโทนน้ำตาลนะทุกคนแล้วเราก็ไล่ดั้ง ไล่จากตรงนี้ก็ตรงคิ้ว แล้วก็ค่อยลงมาทำเป็นสัน เดี๋ยวเราอันนี้เราล่างก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาเกลี่ยเข้มได้ไม่เป็นไร เนี่ย ทุกคนเห็นไหมที่มันน้ำตาลตรงเนี้ยเดี๋ยวเราเข้ามาไล่ลงมา นี่ทุกคนเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบเป็นสันอย่างนี้เลยนะแต่ว่าสองข้างอาจจะไม่เท่ากันนะคะทุกคนโอเค เสร็จปุ๊บน้องฟิวจะ ใช้นิ้วไล่ๆมันก่อนให้มันสีมันอ่อน แล้วก็ใช้แปรง เกลี่ย ถ้าตรงไหนมันยังไม่เนียนอ่ะทุกคนก็ใช้แป้งอ่ะเกลี่ยกับนิ้วเลยนะ หรือแบบถ้ามันเข้มไปแล้วจริงๆอ่ะก็ใช้สีอ่ะมากลบให้มันอ่อนเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะอ่อนลง ชึบชึบชึบพอเราได้แบบพอโค้งใช่ไหมทุกคนตรงกลางอ่ะมันจะเหลือสันตรงกลางทุกคนที่เรายังไม่ได้ระบายเราก็จะเอาสีแบบเป็น feel แบบเป็น glitter ไม่ใช่ glitter เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบไฮไลท์อ่ะทุกคนเนี่ยเอาสีเนี้ย มา ปื้ดจมูก มันก็จะเป็นแบบวิงวิง โอเคนะคะสำหรับจมูกเราก็เสร็จไปอีกหนึ่ง ต่อมาที่เราจะทำนะคะก็คือเอาดินสอเขียนคิ้วที่เราเขียนคิ้วอันเนี้ยมากรีดเป็นอายไลเนอร์นะคะทุกคนอันนี้นะคะอายไลเนอร์เนี่ยกรีดตามประสงค์เลยแต่ว่าเอาสีน้ำตาลนะคะทุกคนห้ามใช้อายไลเนอร์สีดำไม่งั้นหน้ามันจะแบบจะหวานๆมันจะกลายเป็นดุเลยทุกคน กรีดตามใจชอบ ได้แล้วนะคะทุกคนอายไลเนอร์เรานี่สวยมากสวยมากเสร็จปุ๊บเรานะคะก็จะเอาดินสอเขียนคิ้วมา ตรงนี้ตรงข้างล่าง dolly eye เรานะคะให้มันแบบเฮ้ย dolly eye มันใหญ่นะนี่เรามี dolly eye ตาเราหวาน ถ้าแบบมันเป็นขีดเกินนะคะก็เอานิ้วว่าแบบเบนๆให้มันแบบเฮ้ยเป็นเหมือนเป็น feel เงานะคะทุกคน โอเคเสร็จตอนนี้คือตาเราเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาตรงแก้มก่อนน้องฟิวนะคะจะใช้เป็นบัตรของนาลีนะเห็นไหมอันนี้คือไปซื้อมาแล้วแบบอยากใช้มากมันจะเป็นแบบเป็นบัตรหัวอย่างเงี้ยทุกคนหัวแบบสำลีไม่ใช่เป็นบัตรหัวจุกไม่ใช่มันเรียกว่าอะไรอะเป็นบัตรหัวแบบนี้หัวนุ่มๆอะ พอเราม้วนเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็บีบออกมา เห็นไหม น้องก็จะแบบมีน้ำๆออกมานะคะแล้วก็จ้วงไปเลยอันนี้เป็น403นะคะทุกคนเราจะใช้403เยอะนิดนึง ฟึบนี่1 2 3ไล่ขึ้นไป น้องฟิลไปดูมาเขาบอกว่าวิธีการทาแก้มให้ไม่เป็นตูดลิงก็คือห้ามปัดเกินตาดำกลางตรงกลางตาดำนั่นแหละ จึ๊บแล้วก็ทาตรงจมูกนะคะจ้วงหนึ่งแล้วก็ตรงคางนะเดี๋ยวเราค่อยผสมผสมเอานะแต่อย่างแรกน้องฟิวจะใช้เป็น403ก่อน เสร็จปุ๊บเอาแปรงมาเกลี่ยนะ หรือจะใช้มือก็ได้นะคะทุกคนแต่น้องฟิวอยากใช้แปรงเพิ่งได้แปรงมาใหม่ ของนาลีนี่แหละ ทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมเขาต้องทาคางมันจะแบบมันจะดูแบบตะมุตะมิอ่ะคือแล้วก็ทาแก้มนะปัดนะคะอย่าปัดอย่างนี้นะทุกคนให้ปัดขึ้นอย่างเดียว ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ เนี่ยแล้วพอเราทาแก้มใช่ไหมสีอ่ะมันจะโทนเดียวกับตาพอดีเลยทุกคนแล้วก็ทาจมูก ใช้มือด้วย น้องเฟยเป็นไรไม่รู้แบบตรงแก้มอ่ะสีมันติดข้างเดียวสีมันติดแค่ข้างเนี้ยข้างเนี้ยสีมันไม่ติด โอเคนะคะพอเสร็จแล้วเนี่ยน้องฟิวก็จะเอาตัวสี06อ่ะทุกคนที่มันเป็น feel glitter มาแบบมาแต้มเพิ่มอีกนิดนึง นี่นะน้องจะเป็น feel แบบเป็น glitter วิงวิงวับวับอะไรเงี้ยโอเคแล้วน้องฟิวก็แต้มไปเลย แต้มที่เดียวกับตรง blush on เราทุกคน3จุด แล้วก็จมูกนิดนึง โอเคนะคะสำหรับแก้มเราเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาปัดขนตากันนะคะปัดขนตารอบนี้คือ เราจะไม่จับช่อนะคะทุกคนแต่เราจะปัดให้ขนตามันยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้เดี๋ยววันนี้เราจะใช้มัสคาร่าของ Maybelline นะคะทุกคนนี่อันนี้ มาอย่างแรกเดี๋ยวขอดัดขนตาก่อน ชึบ ขนตาเราจะได้พุ่งๆ ยาวได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะทุกคน ถ้าฝืนเนี่ยมันจะเป็นก้อน โอเคตอนนี้เราได้ขนตาแล้วนะคะข้างหนึ่งแล้วเราก็จะเอามัสคาร่าปัดขนคิ้วแค่หัวต้นคิ้วอะปุ๊บ ปัดนิดนึง นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้อีกข้างหนึ่งนะคะทุกคน ต่อมาอย่างสุดท้าย ของลุคนี้ก็คือทาลิปนะคะคือก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราอะทาเป็น feel ลิปมันไปแล้วใช่ไหมลิปบำรุงแล้วเราก็จะทาสีข้างในนิดนึงวันนี้นะคะเลือกใช้เป็นลิปของ E2D นะคะทุกคนนี่ สี Chilling Red นะคะทุกคนเป็นสีออกแดงๆนะ ทาแค่ข้างใน แล้วก็เมม อ่ะอันนี้คือสวยแล้วนะคะแต่ว่าเราจะสวยกว่านี้อีกถ้า เรามีวิงวับตรงเนี้ย กึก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  เรียบร้อย finish look ของเราในวันนี้นะคะเห็นไหมมันจะเป็น feel แบบว่าเป็นแบบสาวกินมะเขือเทศอะไรเงี้ยแล้วคือหน้ามันจะแบบหน้ามันจะ glow มากนะคะทุกคนเวลาเปิดไฟเดี๋ยวเปิดให้ดู แบบสวยมาก เห็นปะ คือบอกเลยนะคะ เวลาเปิดไฟแล้วมันจะสวยมากนะคะทุกคนดู อันนี้ขนาดยังไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ คือหน้าแบบเปล่าๆก็คือสวยแล้วนะคะ นี่เป็นไงสวยไหม และนี่นะคะก็จะเป็น finish look นะคะทุกคนทุกคนดูอ่ะเดี๋ยวส่งมาใกล้ๆนี่ ก็จะเป็นลุคที่ทุกคนขอกันมาเยอะนะคะ เป็นลุคที่น้องฟิวนะคะ แต่งถ่าย TikTok นะคะ ทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็คลิปหน้านะคะเพื่อนอยากให้น้องฟิวนะคะ แต่งหน้าลุคไหนหรือว่าทำคลิปอะไรอีกเนี่ยก็เมนไว้ได้เลยนะอย่างน้องฟิวจะมาทำให้ดูนะคะ ทุกคนงั้นสำหรับวันนี้นะคะน้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย